ตึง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 
นี้หมดเลย
เย้ พวกเรา
ไปอะไรก็ได้
อะไร เฮ้ยเกม The Door นี่ฉันเล่นมาร้อยรอบแล้วฉันยังไม่แพ้ฉันยังไม่แพ้เลย มึงโกหกไปเนี่ย ไม่ ลองเล่นดูดิลองไป
ส่วนใหญ่พวกนี้มันใช้คุ้มหมายถึงว่าไอ้บริษัท
ไปไป
แบก
ไปไปไปพวกเราไป
ครับ
นี่พวกเราไป
ไม่ใช่ว่า สั่งไม่ใช่อะไรต้องขนไป
พวกเราไปเฮ้ย
ขับรถไป
เล่นเกม The Door มันเล่นยังไงนะเพื่อน มันก็แค่เก็บกุญแจ มันก็แค่เก็บกุญแจเพื่อนมันก็แค่เก็บกุญแจ กุญแจหน้าโง่ที่มันตั้งอยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ อืม เฮ้ย เก็บไม่ได้เว้ย กุญแจเออ the key อะ เย่พวกเรากำลังจะออกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเขาทำ ก็ถึงถ้า
ไขประตูไขประตูเลย ชิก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 
ถ้าพูดถึงเขาเหมือนว่านั้นก็บอกเขาก็ต่อ
ได้แล้วพวกเราไปเข้าไปพวกเราไปต่อไปต่อเลยเออความคิดดีบ้างความคิดดีความคิดดี
เนี่ยทางทางด้านข้าง เพราะมันจะมีรูที่ว่าท่อน้ำอยู่ก็ต่อออก ตรงเพราะว่าดินตรงนี้มันเปียก มันจะมันจะง่ายกว่า
กระโดดลงมา ฮะ มีแค่นี้เหรอฮ่าเดินง่ายๆเลยคราวนี้ เดี๋ยวมัวแต่หาของดิเพื่อน กูกำลังหาดูอ่ะงี้มันไม่มีอะไรเลยของไม่มีสักชิ้น โอ้ยไปก็ได้วะนี่ กูจะเหยียดหยามให้มันเละเทะเลยมึงไปยืนบนตู้แล้วมันยืนได้ด้วย กูจะยืนหัวมึงสัตว์ง่าง เอ้ยเกมึงทำอะไรเนี่ยมึงจะทำตู้เขาล้มอ่ะฮะบันไดเหรอ เอ เอเอ เอ บันไดแค่นี้มันไม่ทำให้ฉันเหนื่อยหรอก ห้านาทีต่อมา อืม กูเอาแต่เหนื่อยเลยเหนื่อยว่าอะไรได้เพื่อน
โอ้
กูบอกว่าเหนื่อยเลยอะเออขึ้นห้องต่อไปได้ยังเนี่ยเพื่อน เพื่อน
เวลาเติมคลินิก
เพื่อน มันดมอะไรวะ เพื่อนเพื่อนนายกำลังมองอะไรอยู่ ฮะ ฮัลโหลเพื่อน ฮะ เพื่อน อย่าบอกนะว่านาย นายยังไม่ตาย นี่มันเป็นหัวของผู้เล่นเก่าแล้ว เอาไงเนี่ย มาพวกเราพวกเราไขประตูต่อ ไขประตูได้แล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จืด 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 เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วมันคือรัดมันคือรัดเพื่อนวิ่งเข้าตู้แล้ววิ่งเข้าตู้จัดไปเพื่อน วิ่งเข้าตู้พวกเราวิ่งเข้าตู้ เฮ้ยเราวิ่งเข้าตู้เลย วิ่งเข้าตู้เพื่อนวิ่งเข้าตู้โอเคจัดไป อู้เหมือนพวกเราจะรอดแล้วนะ โอเคเพื่อน เปิดประตูต่อไปเลย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรเนี่ยมันน่ากลัวจังว่าห้องนี้ ไปดีกว่ามันดวงตามาแล้วเต็มที่เลยเฮ้ยไม่กับ ฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยฉันไม่ชอบมากๆฉันจะไปที่นี่ เงี้ไม่ชอบเลย มองแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนเอาเข้ามานี่ ปาใส่แม่ง อาเฮือกอาเฮือกอาเฮือก เฮ้ยดวงตาเหมือนจะไปสองดวงนะ ใช้ของปลาบ้างดิจึ๊บดูด อาเฮือกอาเฮือกอาเฮือก มา นี่นี่ อาเฮือกอาเฮือกอาเฮือกหนึ่ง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  เกียร์เราจะตกดวงตาแล้วไปกันต่อเลยพวกเรา จัดไปเพื่อน เขายังไม่รู้ว่ามีดวงตาอีกอันหัวหน้าหัวหน้า ว่าไงลูกน้อง มันรังแกพวกเพื่อนเราแล้วทำให้เพื่อนเราหายไป จัดไปเดี๋ยวฉันจะไปดักในห้องต่อไป โอเค ไม่เจ็บเฮ้ยเสียงเสียงเสียงตีใครมันหักวะเพื่อนหรือเปล่าไม่กูไม่ใช่กูก็ไม่ใช่ เปิดประตูห้องไหมฮะทำไมห้องโถงมันยาวจังวะ โอเค เพื่อนรู้ไหมว่า เรียกปิดตัวเร็วตัวเพื่อนรู้ไหมว่าห้องต่อไปมันคือห้องอะไร ห้องหนีซีกไงล่ะซีกคือตัวอะไร มันคือตัวที่เราวิ่งไล่ โอเค ทุกคนถ้าอยากให้ผมวิ่ง ซีกรอ part ต่อไปนะครับสวัสดี สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องบาสิตฟีนิกซ์ด้วยครับอย่าลืม แล้ว แล้วก็ บ๊ายบาย.